เฮ้ย แบบนี้มันแกล้งกันนี่หว่า เอาเงินมาฟาดหัวแล้วแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหทางด้านของแก๊บบี้ อักบอลลาฮอกูรูปากจัดคนนี้ครับ บอกว่าเชลซีรังแกอาร์เซนอลครับด้วยการเอาเงินมาโปะนะครับ เมื่อตอนนี้เชลซีเนี่ยกำลังจะปาดหน้าคว้าตัวมิคายโลมูริกมาจากซักตาโดเนตนะครับโอ้โหมาฟังกันหน่อยน่าสนใจมากๆนะครับไอเราต้องบอกงี้ก่อนว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเขาเป็นข่าวพัวพันกับมูดริกเนี่ยมานานแสนนานมากๆเลยนะครับและรายงานก็บอกว่าอาร์เซนอลถูกซักตาโดเนตปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว2ครั้งนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามล่าสุดตอนนี้สิงห์บลูเชลซีกำลังจะได้ตัวมูดริกไปครอบครองแล้วนะครับมาปาดหน้าเอาเลยนะครับหลังจากนั้นไม่พอครับโอ้โหแกบบี้อักบอลลาฮอกูรูปากจัดคนนี้มาเลยนะครับเขาได้พูดผ่านทอล์กสปอร์ตเขาบอกว่าเฮ้ยจะบอกนะเว้ยว่าดีลนี้เนี่ยเชลซีรังแกอาร์เซนอลอย่างเห็นเห็นเอาเงินมาโปะเอาเงินมาฟาดหัวเห็นเปล่า พวกเขาไปคุยกับเอเย่นแล้วคงบอกว่าพวกเราจะจ่ายเงินให้คุณมากกว่าเราจะจ่ายค่าแรงให้นักเตะสูงกว่าและเราจะจ่ายเงินต้นให้สโมสรมากกว่าด้วย คุณลองคิดตามผมนะอาร์เซนอลนะอาจจะเสนอค่าแรงราวๆสัปดาห์ละ 100,000 ถึง 150,000 ปอนด์ และผมคงไม่แปลกใจเลยหากเชลซีจะเสนอสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ถึง 300,000 ปอนด์ คุณเห็นป่ะ เชลซีเนี่ยแค่เดินมาเปิดกระเป๋าเงินและถามว่าคุณอยากได้เท่าไหร่ผมคิดว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีแต่มันจะทำให้อาร์เซนอลแล้วก็แฟนบอลของพวกเขาเนี่ยเจ็บปวดแค่นั้นเองโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของแก๊บบี้อักบอลลาฮอครับแฟนบอลอาร์เซนอลเจ็บจี๊ดเลยนะครับแบบนี้ เหมือนว่ารังแกอาร์เซนอลยังไงอย่างนั้นเหรอสำหรับสิงห์บลูเชลซีแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเหมือนแก๊บบี้อักบอลลาฮอหรือเปล่าคอมเมนต์ก็มาให้ผมได้แล้วจัดมาแล้ววารุ่นเอาเงินมาข่มเหงกันนี่หว่า